เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ OverTopup ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ พวกผมการซีลอตและ Solo Leveling Alive ครับ วันนี้ถึงเวลาของ Tier List แล้วนะ ผมเลเวล สี่สิบเจ็ด แล้วก็ปลดคอนเทนต์ในส่วนของ Chapter ที่ สิบห้า แล้วก็ถึงเวลาสักทีครับ ที่จะมาจัด Tier List นะครับ เพราะว่า Chapter สิบห้า มันก็มาไกลพอสมควรแล้วนะครับ อืม อ่ะ วันนี้เราจะมาดูตัวละคร Tier List ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าใครควรปั้นไม่ควรปั้น จริงๆแล้วมีคอนเทนต์ใน YouTube มากมายนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยขออนุญาตทำ tier list แบ่งออกเป็น สอง ช่วงให้เพื่อจะได้ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็มีประโยชน์กับท่านผู้ชมที่จะเล่นใหม่หรือว่าเล่นมานานแล้วทั้ง สอง แบบนะครับ <coughs> อ่ะ tier list ตัวละคร SSR เนี่ยเราจะแบ่งเป็นช่วงแรกและช่วงหลังนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเค ไปชมกันได้เลยครับ <coughs> นี่ tier list เฉพาะ SSR อย่างเดียวนะครับ มาดูกันว่าผมจะให้ใครเป็นใครยังไงบ้างนะครับอ่ะช่วงแรกก่อนนะครับ ช่วงเริ่มของเกม Tier list เอส เอส คนแรกก็คือนี่ครับ ผมขออนุญาตยุบยุบทิ้งนะ เพราะว่าเอาแค่เอ่อเอาแค่เพียง สาม อันก็พอนะครับ มันตัวละครมีอยู่แค่นี้จะให้มาห้าหกอันดับนะ เดี๋ยวไว้ในอนาคตค่อยทำเพิ่มนะครับ อันดับแรกนะชเวนะครับนะชเวเนี่ย ผมให้ เอส เอส เพราะอะไร เพราะว่าความสามารถของน้าเนี่ย ความสามารถช่วยเหลือเวลาที่เราเรียกออกมาเวลาเล่นซองจินอูเนี่ย ออกมาลดเกาะเวลาที่เราไม่สามารถที่จะ dash หลบ แล้วทำลดเกาะด้วย shadow การทิ่มแบบ dash shadow ได้เนี่ย เขาก็ลงลดเกาะให้เราได้ มีประโยชน์ทั้งเป็น support พอเล่นจริงก็สามารถทำ damage ได้รุนแรงแล้วยังลงดันอาวุธในส่วนของดันที่สองที่จะต้องใช้ไฟเป็นหลักได้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้ เอส เอส นะครับ หรือ tier S นั่นเองนะก็บอกเลยว่าอันนี้ต้องให้นะครับ ตัวแรกอธิบายไว้ง่ายๆ เดี๋ยวผมแถม tier อาวุธให้ด้วยนะครับ ตัวที่สองนะครับ ช่วงต้น ผมให้แค่เพียง S เพราะว่าพี่แกแรงมาก มีประโยชน์อยู่ แต่จริงๆแล้ว ถามว่าต้องเปิดหาไหม ถ้าหากว่าถามว่าช่วงเริ่มต้นของเกม ผมให้ S นะผมให้อันที่สามลำดับที่สามอืม เนื่องจากไม่ค่อยมีคอนเทนต์จะให้ลงเยอะมากเท่าไหร่ หรือถ้าหากว่ามีให้ลงนิดหน่อยใน quest รอง quest อะไรก็ตาม เราก็สามารถใช้ตัวอื่นทดแทนได้ หรือข้ามไปก่อนแล้วค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ให้รีบปั้นตอนแรกนะครับ อ่า แต่สาย heal เพียงคนเดียวของเรานะครับ ไม่ให้ S ไม่ได้ เพราะว่า skill support กดเรียกออกมาก็ heal แถมในส่วนของจริงๆแล้วเนี่ย ช่วงแรกมีแสงให้ใช้น้อย แต่ผมก็ให้ S อยู่ดี เพราะว่าถ้าตัวละครเราไม่ตึง เราพกไปเขา heal ได้ เราปู heal ด้วย ulti ถ้าหากว่าเล่นในส่วนของดัน hunter สลับตัวมารับ heal ต่อได้ เราเล่นซองจินอู กด support เขาลงมาตีแล้ว heal เราอีก มีประโยชน์สารพัด เป็นตัว tier S อันลำดับลำดับที่หนึ่งแน่นอนนะครับต่อมานะครับ เหมือนกัน ตัวลมแจกฟรีนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนอะไรนะครับ ไม่ต้องเลือกเด็ดขาด ถ้าได้หลุด rate มาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าเลือกคอนเทนต์ลมช่วงแรกมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะยังไม่จัดเหมือนกันนะครับ ในส่วนของน้าคนนี้ ต่อมาที่เขาเรียกกันว่าธนูมืดช่วงต้น ช่วงต้นนะ ช่วงต้นผมให้ S เพราะว่าจำเป็นในการเคลียร์ดันมืดหาอาวุธช่วงแรกได้เร็วมากๆ ยิ่งถ้าคุณมีดาบดอกเหมยแล้วแล้วก็คุณบวกกับพี่ธนูมืดคนนี้ แป๊บเดียวไปขั้นห้าปลดหาอาวุธเกราะทองรัวๆ เพราะฉะนั้นช่วงต้นผมให้ S ก่อนเลยนะครับ มันเร่ง speed ได้ดีอ่ะ <coughs> แต่ว่าน้องคนนี้ น้องแว่น mage ของเรา เนื่องจากว่าแจกฟรี แต่ว่าในช่วงต้นเนี่ยมีความจำเป็น ถ้าหากว่าลงพร้อมกับธนูมืดเนี่ย เหมือนกันเดี๋ยวที่ผมบอกเมื่อกี้ ไปเร็วปื๊ด แป๊บเดียวผ่านด่านห้า แป๊บเดียวทำด่านห้า สามดาว สามดาวปุ๊บ เร็วยังแบบไฟแลบอะนะ เพราะฉะนั้นช่วงต้นเนี่ยดี แต่ว่าเนื่องจากว่าน้องเนี่ย <coughs> ความสารพัดประโยชน์น้อยไปหน่อยก็เลยให้แค่ S ขั้นที่สองนะครับ ต่อมา ถ้าแสง damage สุดแรงสายต่อยบอส เก่งมากๆ เดี๋ยวผมจะให้ S ในครึ่งหลัง แต่ตอนนี้ต้องให้ S ก่อนเพราะว่าตัว heal สำคัญกว่า จะเลือกเลือกตอนแรกก็จะไม่คุ้มเท่าไหร่ <coughs> แต่ว่าเดี๋ยว tier หลังเดี๋ยวผมพาดูนะช่วงแรกแสงมีน้อย <coughs> แต่ความสามารถ support เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆ กดออกมาเบรกต่อยเบรกทำให้เกาะศัตรูแตกได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ๋งอยู่ดีนะครับ และเช่นกันครับธาตุน้ำที่ลงมาเกราะตอนแรกจะให้ S ขั้นที่สอง แต่ผมไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้จริงๆ เพราะเป็นน้ำเพียงคนเดียว เวลาที่จะลงคอนเทนต์น้ำมันไม่มีใครแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นธาตุน้ำเพียงคนเดียว ถ้าหากว่าเลือกไว้ด้านช่วงต้นได้ก็จะดี เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะหาไม่ได้ เวลาจะหาดันอาวุธขั้นที่สามเนี่ย มีเธอคนเดียวนะครับ จะไปสู้เซเบลอสก็ลำบาก ถ้าหากว่าไม่มีติดเอาไว้ เพราะฉะนั้นชื่อเลือกไว้ช่วงต้นก็จะดีนะครับ เลือกไว้ช่วงต้นก็จะดี ผมขอให้ tier top เลยนะครับ มาถึงน้องคนนี้ช่วงต้นยังไงก็ต้องให้ S เช่นกันนะครับ นี่ผมให้ถึงห้าคนเลยนะ เพราะว่าผมเล่นมาผมใช้ทุกคนเลยนะครับ น้องคนนี้เนี่ยคือจะบอกว่าต่างกับน้าชเวยังไงใช่ไหมอ่ะผมเข้ามาดูในนี้พามาดูให้ละเอียดนะครับ คือน้าชเวเนี่ย skill support เขาเนี่ยไม่มีเบรก ก็คือว่าลงมาลดเกราะถูกไหม แต่ว่าถ้าเจอบอสที่มีเกราะต้องเบรกก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอ่อเอมม่าเนี่ยเอมม่าเนี่ยยังพอมี skill เบรกขั้นกลางเข้าใจไหมคือความสามารถถ้าทุกคนมีสองตัวเนี่ยมันก็หลากหลาย เวลาที่คนเรียกออกมาเนี่ยเอมม่าก็จะมาเคลียร์เกราะให้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ใช้งานมากกว่า แต่ในช่วงบอกบอกแล้วว่าในช่วงดันแรกๆเนี่ยคือดันแรกๆเนี่ย <coughs> มันเป็นดันไฟครับ ถูกไหมดันไฟมันอันที่สองถามว่าคือผมเนี่ยได้มาสองตัวทำให้ผมปลดขั้นแปดแบบสามดาวแบบรวดเร็วอะนึกออกไหมเพราะว่าผมมีทั้งเอมม่าผมมีทั้งชเว ถามว่าแล้วมันต่างกันไงพี่สองอันอันเนี้ยทั้งคือทุกคนฟังนะอาวุธเนี่ยอันแรกเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าถุงมือใช่ไหมแต่อันที่สองเนี่ยมันจะเป็นหมวกกับเกราะเห็นไหมอันแรกที่เป็นมืดเนี่ยมันจะเป็นถุงมือกับรองเท้า เพราะฉะนั้นเราต้องมีทั้งสองตัวผมถึงให้ tier S ระดับ top เนี่ยเป็นมืดกับไฟก่อน แต่ว่าน้ำกับแสงเนี่ยจะตามมาทีหลังเห็นไหมครับ สุดท้ายผมก็ฟาร์มด่านห้าเพราะว่าด่านห้าเนี่ยทำสามดาวเนี่ยมันก็ฟาร์มเร็วแล้วจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงมานั่งทำ tierlist ให้ท่านผู้ชมไงนะ อันนี้คือช่วงต้นของเกมหรือช่วงเลเวล chapter เจ็ดถึงแปดไปต้นไปอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มันจะใช้ฟาร์มของให้ของทองตันกันทุกตัวได้เร็วกว่านะครับ ก็จะสอบจะเลือกเป็นดังนี้เลยนะครับ ก็มีบนหน้าจอ แต่พอมาถึงช่วงที่สองนะครับ ช่วงที่สองว่าตัวละครไหนเนี่ยเหมาะนะครับ หมายถึงว่าหลังจาก chapter สิบ ไปอะเริ่มจะต้องไปฟาร์มดันแสงกับน้ำและ ผมก็จะจัดใหม่ ผมจะให้เอมม่าลงมาหน่อย เพราะว่าถ้าปั้นเยอะเนี่ยมันเปลือง ผมจะให้ชเวเป็น tier S เหมือนเดิม เพราะว่าผมยังใช้ชเว support ออกมาลดเกราะอยู่ดีนะครับ ซึ่งจะสลับกับตัว heal เนื่องจากว่าตัว heal เนี่ยบางทีลงมา heal แต่บางบางด่านผมไม่ต้องการ heal แล้ว ผมต้องการเค้น damage ให้จบเร็วใช่ไหมผมก็จะใช้ชเวลงไปลดเกราะอ่าและส่วนของธนูมืดเนี่ยผมจะลดไปเหลือแค่ระดับ tier tier ที่สอง เนื่องจากว่าความมืดที่จะต้องใช้เนี่ยก็เริ่มมีน้อยลง แล้วดาบดอกเหมยเรามันก็เพียงพอใช้แล้วนะครับ ไหนจะเป็นหมาป่าที่จะต้องเจอน้ำสลับไฟ สู้ในส่วนของตุ้มหูสร้อยคอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขออนุญาตใช้ไฟกับน้ำเนี่ยมันต้องจะเริ่มใช้น้ำเยอะแล้วด้วยนะครับ หมาป่าตัวแรกเนี่ยจะเป็นน้ำนะครับ ถามว่าหมาป่าอะไรพี่พูดไม่รู้เรื่องเลย นี่ก็คือ Instant Dungeon เห็นไหมครับ Instant Dungeon เนี่ยผมผ่านด่านห้ามาหาหาสร้อยคอทองเนี่ยเห็นไหมสร้อยคอกับแหวนทองเนี่ยท่านผู้ชมบอสมันมีไฟกับน้ำมันแพ้ไฟกับน้ำครับทางขวาเห็นไหม ก็เลยจะต้องมีชเวคนหนึ่งแล้วก็มีธาตุน้ำคนหนึ่งนะครับส่วนตัวฮิวใส่ก็ได้ถ้าไม่ใส่ ก็ง่ายๆเลยครับใส่ไฟเข้าไปสองแบบนี้นะแล้วแต่ว่าสะดวกตามงบตามกำลังนะครับใส่เป็นไฟไฟน้ำก็ยังได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าใครทำตาม tier แรกที่ผมให้ก็โอเคนะครับ ต่อมานี่ขึ้นมาแทนครับ พี่เบค พี่เบคขึ้นมาแทนเพราะว่าพี่เบคแกต่อยแรงจริงเมื่อกี้ผมโชว์สามดาวแมงมุมให้ดูใช่ไหมครับในส่วนของชั้นห้าหาดันอาวุธผมหาอาวุธทองได้เร็วเนี่ยเพราะว่าพี่เบคเลยพี่แกต่อยแมงมุมแป๊บเดียวดิ้นแล้ว skill break เยอะ นะครับ skill break เยอะก็เลยต้องให้นะครับก็เลยต้องให้ ทีนี้สองคนล่างเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วส่วนมืดเนี่ยก็จะน้องแว่นก็จะลงไปข้างล่างเพราะว่าไม่ค่อยจะมีบทบาทใช้ใช้เท่าไหร่แต่จริงๆจะจะให้สองคนนี้อยู่ล่างสุดก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วลมเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้อะไรแต่เดี๋ยว patch ต่อไปลมอาจจะขึ้นมานะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้อะไรครับเอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับหมายถึงว่าความสำคัญในการหาก่อน นะผมจะจัดแบบนี้เลย เนี่ยครับ tierlist ช่วงแรกกับช่วงหลังนะถ้าใครสงสัยอะไรก็เม้นถามได้นะครับเพราะว่า มันต้องใช้เยอะจริงๆแสงตอนหลังไม่งั้นดันแมงมุมไม่ผ่านไหนจะเป็นจำกัดเวลาก็จะมีแข่งเวลาก็จะมีนะครับ ส่วนสองอันนี้ใช้หาประดับใช้หาอาวุธ ใช้ support ลดเกราะยังไงก็จะต้องเป็น tier S ระดับ top เท่านั้นนะครับอืม ประมาณนี้นะครับ สำหรับในมุมมองผมที่เล่นมาถึง chapter สิบห้าแล้วก็ทดลองอะไรมาหลายอย่างนะครับ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ถ้าหากว่าใครสงสัยอะไรเม้นบอกนะครับผมที่บอกผมแบ่งส่งเป็นสองช่วงเวลาให้นะอืมส่วนอาวุธเดี๋ยวมาคลิปหน้าแล้วกันนะครับจะได้พูดเรื่องอาวุธแล้วก็พูดเรื่อง status ให้ด้วยเพราะว่าการจัด tier list อาวุธเนี่ยมันมีเรื่องของ status มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับมันก็ เอาแค่ตัวละครไปก่อนคลิปจะได้ไม่ยาวอยากให้ทุกคนได้ดูเวลาเข้าห้องน้ำเวลากินข้าวกินปลาก็จะได้เปิดดูคลิปไม่ยาวมากได้สาระกันไปนะครับสำหรับผมก็ลาเท่านี้ครับถ้าชอบฝาก subscribe แล้วเม้นบอกเม้นคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君とよ希望とよ。